สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาฝึกใช้คำว่า เกินไป สำหรับ หรือเพื่อ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า för แปลว่า เกินไปก็ได้สำหรับก็ได้เพื่อก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกค่ะ ง่ายๆ แค่สองคำ för bra ดีเกิน หรือดีเกินไป Du är för bra. เธอดีเกินไป Den är för bra. มันดีเกินไป Den แปลว่ามัน เป็นคำสรรพนามใช้เรียกแทนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ มัน Det är för bra. Det är för bra. มันดีเกินไป แปลเป็นไทยออกมาเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ Den är för bra. Det är för bra. มันดีเกินไป Den เป็นคำสรรพนามใช้เรียกนาม en และมีหนึ่งหน่วย ส่วนคำว่า det เวลาพูดเร็วก็จะกลายเป็น det เหมือนดอเด็กสระเอะนะคะ det. Det är för bra. มันดีเกินไป ใช้เรียกคำนามในกลุ่มนาม ett และมีจำนวนหนึ่งหน่วยนะคะ ทีนี้ถ้าสิ่งที่เราจะบอกว่าดีเกินเนี่ย มันมีสองหน่วยขึ้นไปก็คือมันเป็นพหูพจน์ เราก็จะเรียกมันว่า dom พวกเขาก็ได้ พวกมันก็ได้นะคะ เป็นคำสรรพนามใช้เรียกแทนคน สัตว์ สิ่งของที่มีสองหน่วยขึ้นไปสองชิ้นสองอันสองคนสองสิ่งสองอย่างขึ้นไปนะคะ เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ Dom är för bra. พวกมันดีเกิน พวกเขาดีเกิน ทีนี้เราจะมาดูคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำว่าดี นั่นก็คือคำว่าแย่ dålig เช่น Den är för dålig. มันแย่เกิน Det är för dåligt. ความหมายเหมือนกันเลย แปลเป็นไทยออกมาเหมือนกันนะคะ มันแย่เกิน ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ Dom är dåliga. พวกมันแย่เกิน หรือพวกเขาแย่เกิน ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่ามันมากเกิน หรือมันเยอะเกิน ภาษาสวีเดนเราก็จะเรียกว่า för mycket.
Det är för mycket มันเยอะเกิน มันมากเกิน ถ้าเราจะบอกว่าเงินมันเยอะเกิน Det är för mycket pengar เงินมันเยอะเกิน ถ้าเราจะบอกว่าน้อยเกิน för lite för lite น้อยเกิน Det är för lite มันน้อยเกิน Det är för lite pengar เงินมันน้อยเกิน ใหญ่เกิน för stor. Den är för stor. มันใหญ่เกิน Den är för stor. ถ้าเราจะบอกว่าเสื้อยืดตัวนี้ใหญ่เกิน Den här tröjan är för stor. Tröjan แปลว่าเสื้อยืด ส่วนมากเขาจะใช้เรียกเสื้อยืดนะคะ tröjan ถ้าเป็นนาม ett ถ้าสิ่งที่เราจะบอกว่าใหญ่เกินเนี่ยเป็นนาม ett เราก็จะต้องผันคำว่าใหญ่นะคะ för stort ใหญ่เกิน อะไรสักอย่างที่เป็นนาม ett ใหญ่เกินนะคะ Det är för stort มันใหญ่เกิน Det här huset är för stort. บ้านหลังนี้ใหญ่เกิน ถ้าสิ่งที่ใหญ่เกินเนี่ยมีสองชิ้นสองคนสองอันสองหน่วยขึ้นไป För stora. De är för stora. พวกมันใหญ่เกิน เช่นเสื้อผ้านะคะ De här kläderna är för stora. เสื้อผ้าพวกนี้ใหญ่เกิน เล็กเกิน för liten. Den är för liten. มันเล็กเกิน Det är för litet. มันเล็กเกิน De är för små. พวกมันเล็กเกิน สายเกิน ช้าเกิน ดึกเกิน För sent för sent. Det är för sent. Det är för sent. มันสายเกิน มันช้าเกิน หรือมันดึกเกิน ส่วนเราจะแปลมันว่าช้าเกิน สายเกิน หรือดึกเกิน ก็ให้ดูที่บริบทนะคะว่าพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าเราจะบอกว่าเธอมาช้าไป หรือเธอมาสายไป Du kommer för sent. Du kommer för sent. เธอมาช้าไป หรือเธอมาสายไป ขอบคุณสำหรับอาหาร อันนี้จะเป็น för ที่แปลว่าสำหรับแล้วนะคะ Tack för maten. ขอบคุณสำหรับอาหาร Tack ขอบคุณ för สำหรับ maten อาหาร ถ้าเราจะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. ถ้าจะขอบคุณสำหรับครั้งล่าสุดที่ผ่านมา Tack för senast. Tack för senast. ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝึกใช้คำว่า för จากคำกลุ่มคำหรือประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ที่มักจะพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ